เส้นวาสนา ใครที่มีเส้นวาสนาในสิบแบบนี้บนฝ่ามือคุณ เส้นวาสนาสามารถเกิดขึ้นได้ในฝ่ามือคุณ หลากหลายตำแหน่งบนฝ่ามือคุณ หรืออยู่ตำแหน่งไหนเรามาว่ากันในแต่ละแบบครับ บ่งบอกความหมายอะไรบ้าง มารับฟังรับชมกันได้เลยครับ แบบที่หนึ่ง ท่านใดที่มีเส้นวาสนาเริ่มต้นจากเส้นจิต แล้วพุ่งไปยังเนินเสา แสดงว่าท่านผู้นั้นจะสำเร็จในในเรื่องของการเงิน การงาน เกียรติยศ ชื่อเสียง ในบั้นปลายชีวิตครับ แบบที่สอง ท่านใดที่มีเส้นวิ่งขนานไปกับเส้นวาสนาที่เกิดจากเนินศุกร์ มีลักษณะเหมือนเส้นวาสนาสองเส้น แล้วปลายเส้นที่สองนี้ชนกับเส้นวาสนาเส้นแรกที่ลาภอังคาร แสดงว่าท่านผู้นั้นจะมีอุปญาติสนิทมิตรสหาย คอยอุปถัมภ์ค้ำชู อาจได้ญาติเป็นแฟนหรือได้เป็นภรรยาครับ แบบที่สาม ท่านใดที่มีเส้นวาสนาที่เกิดบนเนินจันทร์ แต่มีปลายฉีกไปยังเนินอาทิตย์ แสดงว่าท่านผู้นั้นจะได้รับความสุข ความสมหวัง มีเกียรติยศชื่อเสียง มีเงินมีทอง และเส้นนี้ห้ามมีเส้นใดๆที่เป็นอุปสรรค หรือเครื่องหมายร้ายๆใดๆ เส้นนี้จึงจะเป็นเส้นที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และถ้าเส้นนี้มีเส้นอุปสรรค อานุภาพของเส้นนี้ก็จะลดด้อยน้อยลงไปนะครับ แบบที่สี่ ท่านใดที่มีเส้นวาสนาเกิดจากลาภอังคาร แล้วหักเหไปยังเนินอาทิตย์ เราอาจเรียกได้ว่าเส้นอาทิตย์เกิดจากเส้นวาสนาก็ยังได้ครับ แสดงว่าท่านผู้นั้นจะได้รับความสำเร็จทางด้านบริการมวลชน เช่นผู้ใหญ่บ้าน กำนัน หรือนักการเมือง และเป็นลายมือของคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ และเป็นผู้นำมวลชนครับ แบบที่ห้า ท่านใดที่มีเส้นวาสนาที่เกิดจากลาภอังคาร หรือเกิดจากสร้อยข้อมือ แต่ปลายเส้นวาสนานั้นชี้ไปทางเนินพุธ แสดงว่าท่านผู้นั้นจะได้รับความสำเร็จทางด้านธุรกิจ การค้าขาย และเป็นผู้ที่ฉลาดพูด รู้จักใช้วาทศิลป์เป็นอย่างดี มีคนคอยตามเมื่อท่านพูด แล้วก็ฉลาดพูด แบบที่หก ท่านใดที่มีเส้นวาสนาหรือเส้นเสา ที่ไปหยุดอยู่ตรงเนินเสา ดังในรูป จะทำให้เจ้าชะตาผู้นั้นมีฐานะทางการเงิน ดีมากและมั่นคงจนแก่จนเฒ่าเลยครับ แบบที่เจ็ด ท่านใดที่มีเส้น วาสนาหรือเส้นเสาเป็นรูปตรีศูลหรือสามง่าม และมีลักษณะเส้นทั้งสามลึก และคมชัด และไม่มีเครื่องหมายร้ายๆใดๆปรากฏอยู่ด้วย แสดงว่าท่านผู้นั้นจะมีเกียรติยศชื่อเสียง คนรู้จักมากมาย มีเงินมีทองใช้ มั่งมีสีสุขในช่วงบั้นปลายชีวิตครับ แบบที่แปด ท่านใดที่มีเส้นวาสนาหรือเส้นเสาที่เกิดขึ้นบนเส้นจิต บนเนินอาทิตย์ และพุ่งไปยังเนินเสาร์ แสดงว่าท่านผู้นั้นจะได้รับความเจริญก้าวหน้า รุ่งโรจน์ มั่งมีเงินทอง เกียรติยศชื่อเสียง เมื่อท่านอายุเข้าวัยกลางคนขึ้นไปแล้วครับ แบบที่เก้า ท่านใดที่มีเส้นเสาเกิดจากเนินอังคาร ผ่านไปยังเนินเสาร์ แสดงว่าท่านผู้นั้นจะได้รับโชคลาภแบบฟลุกๆ ในการเสี่ยงโชค และการเล่นการพนันต่างๆครับ แบบที่สิบ ท่านใด ที่มีเส้นวาสนาแตกกิ่งก้านไปยังเนินต่างๆ ท่านจะจะได้รับความสำเร็จตามเนินนั้นๆ ถ้าพุ่งไปยังเนินพุธ ธุรกิจการงาน การติดต่อ การเจรจา การใช้วาทศิลป์ที่ดี นะครับ ถ้าพุ่งไปยังเนินอาทิตย์ การเงิน ทรัพย์สิน เกียรติยศชื่อเสียงจะดีมากเลยครับ ถ้าพุ่งไปยังเนินเสาร์ ธุรกิจการงานจะรุ่งโรจน์ ต่อไปในอนาคตในภายภาคหน้าครับ และถ้าพุ่งไปยังเนินพฤหัส ในเรื่องของความรัก ชีวิตครอบครัว จะมีแต่ความสุขความเจริญครับ
หากชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้โปรนัสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ